สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อมาพร้อมกับเสียงจักกะจันห่วงคือเก่าท่านผู้ชม ยังอยู่ที่เดิมเด้อค่ะเด้อ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ท่านผู้ชมยังบ่ทันไปไสมาไสเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สั่งของแอดมินหนูน้อยไว้สบู่เนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยยังบ่ทันได้จัดส่งจักท่านเด้อค่ะเด้อให้แอดมินหนูน้อยกลับกรุงเทพก่อนท่านผู้ชมอยู่กรุงเทพ บ่มีคนรับของให้ท่านผู้ชม ตอนแรกว่าสิได้กลับ ตั้งแต่เมื่อวันพุธ วันอังคารพุธท่านผู้ชมบัดทีนี้งานของแฟนบ่เสร็จ เลยบ่ทันได้กลับเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูล แนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะหมานบอท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ทางฮานอยทางลาวท่านผู้ชม คลิปนี้ก่อนจะมาเบิงทางเลขเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยขอฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ฮานอยมาร่วมแอดมินหนูน้อยเกือบแมนบอลหลอดท่านผู้ชมหมานบอนอคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้ฮานอย เข้ารอบเดียวห้างเดียวท่านผู้ชม ขาดทุนบอนอคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้ เข้ารอบ VIP เก้าสองท่านผู้ชม เจาะแตก VIP เก้าสองห้างเดียวท่านผู้ชม เอาเมื่อนี้สู้กันต่อท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้แม่ เอฟ ซี เป็นไดอีกแล้วดิสามโต สามโตตรง เลขออกศูนย์เก้าสอง แม่ เอฟ ซี เป็นคูณหกกลับดิท่านผู้ชมเพิ่นสิ เอาสิบห้าคู่วินนี่ล่ะท่านผู้ชมสิบห้าคู่วิน ชุดนี้ชุดสามโตบ่เข้าแม่บ่เอาดิท่านผู้ชม เขาบ่เข้าแม่กับบ่เอาท่านผู้ชม แม่สิเอาชุดสิบห้าคู่วินหนูหน่อยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจหนูหน่อยเว้าบ่ เมื่อวานนี้แม่ เอฟ ซี ได้สามตัวแตกอีกแล้วท่านผู้ชมคือศูนย์เก้าสอง แม่เพิ่นเอาศูนย์ใส่ยังสี่แล้วค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี เพิ่นเอาศูนย์ใส่ แต่ว่าแม่ไปหมุน หมุนหกกลับไว้แม่ก็เลยได้ตรงๆเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยขอขอบคุณค่าน้ำใจ แม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อค่าน้ำใจค่าน้ำตากาแฟค่าสมุดปากกาเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปัน ค่าน้ำชากาแฟให้หนูน้อยเด้อค่ะเด้อขอให้แม่เฮงๆมันหมานซุมื้อเด้อค่ะเด้อ แม่สิเอาสิบห้าคู่นี่ท่านผู้ชมสิบห้าคู่วินหนูน้อย เรากะแม่สิเอา ศูนย์ใส่ทุกคู่เลยเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าใจบ่ เฮ็ดให้เบิ่ง เอาศูนย์ใส่ แม่ว่าสามตัวหนูน้อยมันบ่ค่อยเข้า แม่เอาศูนย์ใส่แบบนี้เด้อค่ะเด้อศูนย์ใส่ทุกคู่สิบห้าคู่นี่ แม่ไป ไปคูณหกกับลงทุนรอบละเก้าสิบบาทเด้อท่านผู้ชมตาละบาท ตาละบาทรอบละเก้าสิบบาทเข้าไปสามรอบจังได้กับบ่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งท่านผู้ชมไปสามรอบสี่รอบกับบ่ขาดทุนท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่เสียดายเมื่อวานนี้รอบกาชาด มีแต่แปดเก้าท่านผู้ชมบ่มีแปดเจ็ดเมื่อวานนี้รอบกาชาดออกศูนย์แปดเจ็ด แม่เสียดายแห้งท่านผู้ชม เอาสำหรับมื้อนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อชุดสองตัวเมื่อวานนี้แม่นถือกะขาดทุนท่านผู้ชมถ้าหาก ไปสามรอบเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาคู่เดียวขาดทุนเด้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ปังลาวบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ ลาวพัฒนาหนูน้อยเมื่อวานนี้หนูน้อยปังเด้อค่ะเด้อหนูน้อยมักเก้ากับศูนย์ท่านผู้ชม ตาอยากหัวเกือบแม่นบ่ได้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ ปู กับฟันให้หลุดศูนย์ พอ เอฟ ซี โทรมาแม่ เอฟ ซี โทรมา ปูก็ให้ศูนย์ พอ เอฟ ซี ก็บอกให้หลุดศูนย์หลุดแปด หนูน้อยก็เลยมานั่งคิดเอ้า เด็กเพิ่นคือมีแปดมีศูนย์ บัดหนูน้อยคือสิไปหลุดเก้า หนูน้อย เอาไปเอามาหนูน้อยก็เลยไปหลุดศูนย์ท่านผู้ชมฟันให้พ่อแม่พี่น้องในคลิป ฟันเก่าเนาะท่านผู้ชมมักเก่ากับศูนย์หนูน้อยขอฟันเก่าหนูน้อยว่าจังสี่ป้าท่านผู้ชมพ่อแม่ เอฟ ซี ได้บ่เนาะพ่อแม่ เอฟ ซี สิบ่ไปหลุดเก่าบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อถ้าหากท่านใดหลุดศูนย์ก็คือสิได้ เมื่อวานนี้มักแห้งท่านผู้ชมเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามักน้ำปูสังขะปูสังขะ แตกเต็มเต็มเลยนะคะศูนย์แปดตรงๆ คลิปหน้าปล่อยตองวด เจอกันลาวพัฒนาปูสังขะเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิง ฮานอยกันก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี ฮานอยเพิ่นสิหายเอาท่านผู้ชม ลงคลิปฮานอย แต่ไปเว้าเรื่องลาวหนูน้อยก็ขอเว้าแหน่เด้อค่ะเด้อขอเวลาแปดนาทีท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่แปด แปดทับห้าหกสิบแปดนะคะ นอยมัดรวม เมื่อนี้แอดมินหนูน้อย เน้นสามรอบคือเก่าเด้อค่ะเด้อ รอบกาชาดยังหลุดอยู่ดิท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องอย่าเอาไปแท่งเด้แท่งไปเสียเงินถิ่มซื่อๆเด้อค่ะเด้อ วันนี้เน้น พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุด แนวทางมาหางเดียวคู่เดียวเด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดนะคะ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ เด่น เด่นห้าหกหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เด่น เด่นห้า หก วิ่งฟันรูด เมื่อวานนี้เด่นหากับหกบ่มาเนาะท่านผู้ชม เมื่อนี้เด่นหากับหกคือเก่า เด่นห้ากับหกวิ่งฟันรูดเจาะ ห้านะคะ สิบห้าคู่วิน ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม สองสี่และสามสี่นะคะ เด่นห้ากับหกวิ่งฟันรูดเจาะห้านะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสาม และหกสี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองคู่วัดใจ ห้าสาม กับหกหนึ่ง เด่นประจำวันธรรมชมเมื่อวานหนูหน่อยลืมบ่ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเมื่อวานนี้หนูหน่อยลืม ลืมขีดชนประจำวันให้เด่นประจำวันวันนี้นะคะชนห้า ชนหนึ่ง และชนสี่นะคะ อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อเด่นประจำวันชนห้า หนึ่งและสี่นะคะเด่นห้ากับหกวิ่งห้ารูดห้า หกคู่เด่นเน้นเจาะห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่งหกสาม หกสี่นะคะสองคู่วัดใจห้าสามกับหกหนึ่งนะคะเมื่อนี้เน้นย้ำเด้อท่านผู้ชมเน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ ช่วงนี้มา วี ไอ พี บ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็มา วี ไอ พี ต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ชุดสามตัวแอดมินหนูหน่อยบ่เขา ให้เอาศูนย์ใส่เด้อค่ะเด้อศูนย์ใส่ คือแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าท่านผู้ชมหรือท่านใดบ่มักศูนย์เนาะค่ะเนาะเอาตัวอื่นใส่นำก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่ามันบ่ได้มาศูนย์สุรอบเนาะค่ะเนาะ หาตัวใส่ท่านผู้ชม มักตัวใดจับใส่ลองเบิ่งท่านผู้ชมหรือว่าสิเอาเลข นำโชคประจำตัวของเฮาใส่ ก็ได้เด้อค่ะเด้อเอามาใส่ในสิบห้าคู่วินนี่ท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี ที่โทรมา แม่มักศูนย์แม่เป็นคนมักเลขศูนย์ แม่ก็เอาศูนย์ใส่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มักเลขใดก็ลองจับใส่เบิ่งท่านผู้ชม เพื่อมีโชคมีหมานเนาะค่ะเนาะหรือว่าบ่มักตัวใดเลย มักนำแม่ เอฟ ซี จัดไปท่านผู้ชม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง เทื่อมา ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เข้าท่าอยู่ได้ล่ะท่านผู้ชม ศูนย์มาสามตัวแตกสองสามมือแล้วได้ล่ะท่านผู้ชม ตระกูลฮานอย ตระกูลลาวเด้อท่านผู้ชมแท่งใดตระกูลฮานอย ตระกูลลาว แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นบอก รอบห้าทุ่มลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี รอบห้าทุ่มนี่แหละท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นบอกแต่ว่าแม่ เอฟ ซี บ่ได้แท่งบ่ค่อยได้แท่งปานใดแม่บอกว่าชุดสองตัวสองตัวหนูน้อย เขาดีมากๆเลยท่านผู้ชมสิบห้าคูวินพ่อแม่พี่น้องลองเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อหนูน้อยก็บ่รู้ท่านผู้ชมรอบลาว วี ไอ พี รอบห้าทุ่มเพราะว่าหนูน้อยบ่ได้เล่นบ่ได้แท่งเนาะค่ะเนาะบ่ได้แท่งพวกหวยหุ้นหวยฮานอยปานใดท่านผู้ชมหนูน้อยจะมักลาวพัฒนา แต่ว่าหนูน้อยก็คำนวณให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเด้อค่ะเด้อบ่ถิ่มบ่ปาท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เมื่อคืนหนูน้อยฝันอยู่เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมมื้อนี้ขอให้ฮานอยมาร่วมหนูน้อยเฮงๆปังๆ หรือสิเอาเก้าใส่ก็ได้ท่านผู้ชมท่านใดบ่มักศูนย์เอาเก้าใส่ก็ได้เลขตารางฮานอยหนูน้อยบ่มีเก้ามื้อนี้เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันท่านผู้ชมหนูน้อยฝันว่าได้ไปสอน วิงไหมท่านผู้ชมวิง เอาวิงไปสอนกุ้งในน้ำในหน้าในทงหน้าเด้ท่านผู้ชม ไปกับหมู่หลายคนจำบ่ได้ แต่ว่ามีหมู่หลายคน เอาไปสอนไปสอนกุ้งบ่เลิกเด้ท่านผู้ชมสอนอยู่ฟังฟังคันแท่หน้านี่ล่ะสอนขึ้นมาได้แต่กุ้งฝอยเด้อท่านผู้ชมได้กุ้งฝอยได้ปลาซิวแหมท่านผู้ชม เก็บใส่กระคุเก็บใส่กระคุท่านผู้ชมดีใจได้กุ้งได้ปลาซิวตัวน้อยปลากุ้งตัวน้อยปลาซิวตัวน้อย กุ้งตัวน้อยท่านผู้ชมบ่ผิดท่านผู้ชมขอโทษขออภัยมาที่นี่ เก็บใส่กระคุท่านผู้ชม เก็บใส่กระคุแล้วแล้วมันมีอยู่ปลาตัวหนึ่งท่านผู้ชมมันบ่แม่นปลานิลมันเป็นปลาปลาแดงท่านผู้ชมหนูน้อยคิดออกแล้ว อยู่กรุงเทพหนูน้อยเคยซื้อกินอยู่ แต่ว่าในความฝันมันเป็นตัวสีส้มๆออกแดงๆนั่นล่ะท่านผู้ชมสีส้มๆทองๆหนูน้อยได้สอนขึ้นมาโตทอฝ่ามือนี่ล่ะท่านผู้ชมทอฝ่ามือหนูน้อยบ่ใหญ่เด้ตัวทอฝ่ามือ หนูน้อยไปจับเอาท่านผู้ชมจับเอาปลาดีใจแห้งบ่ดิ้นเลยท่านผู้ชมปลาตัวนั้นหนูน้อยจับใส่กระคุดีใจแห้งท่านผู้ชม ในความฝันได้กุ้ง แต่ว่าเป็นกุ้งน้อยเด้อท่านผู้ชม กุ้งฝอยกุ้งน้อย ทั้งตัวเป็นทั้งตัวตาย ปลากับบ่ดิ้นเด้ท่านผู้ชม ให้หนูน้อยจับหนูน้อยก็จับใส่กระคุ ฝันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม ในความฝันสิมีเก้ามีแปดบ่ท่านผู้ชมลองจับใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ความฝันมีเท่านี้ล่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งจนโดนหนูน้อยจังฝันนี่ท่านผู้ชมโดนอีหลีหนูน้อยจังฝัน คันฝันนี่ก็แม่นโลดท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมื้อนี้ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ